แมวส้มเล่าเรื่อง EP 29 ความคิดสร้างสรรค์ หลอดไฟ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ ไมโครเวฟ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้กันเป็นประจำ ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบาย เพลิดเพลิน ต่างเป็นผลงานของนักประดิษฐ์ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง ถึงแม้ในปัจจุบันเราจะใช้มันจนกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว แต่หากย้อนไปในอดีตช่วงที่สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เพิ่งปรากฏแต่สายตาชาวโลก คนในสมัยนั้นถึงกับต้องอุทานว่า "Oh my god" กันเลยทีเดียว ในบทความนี้เราจะมาทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของ Oh my god อย่างความคิดสร้างสรรค์กันนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking คือความสามารถในการคิดแบบหลากหลายทิศทาง แปลกใหม่จากเดิม สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ได้โดยนำความรู้และประสบการณ์ที่มีมาประยุกต์ จนนำมาสู่การค้นพบทฤษฎีที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่มีคุณค่า รวมถึงมุกตลกที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คน ความคิดสร้างสรรค์สามารถแบ่งออกได้เป็นองค์ประกอบย่อย 4 องค์ประกอบดังนี้ค่ะ 1. ความคิดริเริ่ม คือความสามารถในการคิดที่แปลกใหม่ แตกต่างจากความคิดเดิมๆ คิดในเรื่องที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน เช่น การออกแบบของสตีฟ จ็อบส์ อดีต CEO บริษัท Apple ที่ทำให้เกิดฟังก์ชันใหม่ๆในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและสมาร์ทโฟน จนบริษัทคู่แข่งต้องพยายามทำตามกัน 2. ความคิดคล่องแคล่ว คือความสามารถในการคิดถึงสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้มากมายในเวลาที่จำกัด เช่น การออกแบบตัวละครของเออิจิโร่ โอดะ เจ้าของผลงาน One Piece เขาใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงในการออกแบบตัวละครกลุ่มซูเปอร์โนวาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ พร้อมกับความสามารถพิเศษที่มีความแตกต่างกันถึง 9 ตัวละคร 3. ความคิดยืดหยุ่น คือความสามารถในการคิดหาผลลัพธ์ได้อย่างหลากหลายทิศทาง ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธี สามารถมองสถานการณ์ได้อย่างรอบด้าน เช่น การค้นพบยาเพนิซิลลินของเซอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง จากการที่เขาพบว่าแบคทีเรียในจานเพาะเชื้อตายจากสารปนเปื้อน นักวิทยาศาสตร์ทั่วไปคงนำจานนี้ไปทำลายทิ้ง แต่เขากลับเห็นถึงวิธีการแก้ปัญหาในทิศทางอื่น คือการสร้างยาฆ่าเชื้อขึ้นมาค่ะ และสุดท้าย ความคิดละเอียดละออ คือความสามารถในการคิดในรายละเอียดเพื่อตกแต่งหรือว่าขยายความคิดหลักให้สมบูรณ์ เช่น การเขียนนิยายของ J.K. Rowling ในแต่ละเรื่องราวและแต่ละฉากได้เขียนถึงรายละเอียดต่างๆ มากมาย จนทำให้คนอ่านเห็นภาพตาม ทั้งๆที่อ่านเพียงแค่ตัวหนังสือ ประโยชน์ของความคิดสร้างสรรค์นั้น นอกจากทำให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้คนเกิดความสะดวกสบาย ความปลอดภัย ยังส่งผลให้ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี การได้ปลดปล่อยความคิดให้เป็นอิสระ จะช่วยให้ลดความเครียดและความกังวลตรงได้ และยังส่งผลให้ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความเชื่อมั่นในตัวเองทำให้ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง มักเป็นคนที่มีเสน่ห์กว่าใครๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ความคิดสร้างสรรค์ยังช่วยให้บุคคลสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยทั่วไปแล้วความสามารถในการแก้ปัญหามักจะถูกเชื่อมโยงกับความสามารถทางเชาวน์ปัญญาหรือว่า IQ ที่ทำให้บุคคลสามารถเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมได้ แต่การที่คนเรามีความคิดสร้างสรรค์สูง แล้วจะทำให้มองเห็นวิธีในการแก้ปัญหาได้หลากหลาย ถ้าบุคคลนั้นมีความสามารถทางเชาวน์ปัญญาดีด้วยแล้ว ก็จะสามารถเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ดูจะเข้าท่าที่สุด จากวิธีการแก้ปัญหาจำนวนมากมายที่มองเห็นเลยล่ะค่ะ ในเมื่อความคิดสร้างสรรค์มีประโยชน์มากขนาดนี้ แมวส้มเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงอยากจะมีความคิดสร้างสรรค์สูงเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่น่าเศร้าที่คนไทยและคนทั่วโลกต่างมีปัญหาเหมือนกัน นั่นก็คือ ตอนเราเด็กๆ เราทุกคนต่างมีความคิดสร้างสรรค์สูงอยู่แล้ว แต่เมื่อเราโตขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ของเรากลับค่อยๆลดลง เรื่องน่าเศร้าเหล่านี้เกิดจากกรอบต่างๆในสังคมที่เราพบเจอ โดยเฉพาะเด็กที่เติบโตมาในสังคมที่เข้มงวด อยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปิดกั้นไม่ให้เด็กคิดอย่างสร้างสรรค์ เด็กไม่สามารถคิด ตั้งคำถาม หรือกระทำสิ่งที่แตกต่างจากกรอบเหล่านั้นได้เลย รวมถึงปัญหาทางเศรษฐกิจทำให้คนไทยส่วนใหญ่ต้องใช้ชีวิตด้วยความระแวงระวัง การใช้ชีวิตไม่มีโอกาสสำหรับความผิดพลาด ทำให้การคิดและกระทำในสิ่งที่แตกต่างจากขนบเดิมๆเกิดขึ้นได้น้อยลง เพราะต้องแลกมากับความเสี่ยงในชีวิตที่เพิ่มขึ้น ยิ่งส่งผลให้คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ลดลงไปอีกค่ะ ผลการวิจัยของบรูซ ไวส์เบิร์ก และคณะ จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตท พบว่ายังมีอีก2ช่วงอายุที่ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของคนเราสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง นั่นก็คือช่วงอายุประมาณ 20 กว่าๆที่คนเรามักชอบท้าทายต่อความคิดแบบเดิม และสามารถเสนอไอเดียใหม่ๆได้อย่างเฉียบพลัน และช่วงอายุประมาณ 50 ปลายๆ ซึ่งเป็นช่วงที่คนเราสะสมความรู้จากประสบการณ์ชีวิต จนสามารถแปลความหมายของข้อมูลได้ในมุมมองใหม่ๆค่ะ ถึงอย่างนั้นการเป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงอยู่ตลอดเวลา น่าจะเข้าท่ากว่าการรอให้ถึงวัยดังกล่าว การส่งเสริมให้เด็กเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดสร้างสรรค์นั้นทำได้ไม่ยากเลย เริ่มจากการพาเด็กไปเปิดโลก ให้ได้พบสิ่งใหม่ๆ ส่งเสริมให้ตั้งคำถามปลายเปิด ให้เด็กได้คิดและตอบอย่างอิสระ รวมถึงไม่มองว่าคำถามของเด็กเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะคำถามของเด็กนั้นเกิดจากการขาดประสบการณ์ ผู้ใหญ่ควรตอบคำถามอย่างจริงใจ ไม่ตอบแบบขอไปที รวมถึงฝึกให้เด็กตั้งสมมติฐานจากคำถามของตัวเอง การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าจะทำได้ยากกว่า แต่ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการฝึกคิดอย่างรอบด้าน เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสามารถมองได้หลายแง่มุม เมื่อเจอปัญหาในชีวิต ให้พยายามคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลาย ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วค่อยเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ดูเข้าท่าที่สุด เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองด้วยใจที่เป็นกลาง สะสมประสบการณ์จากการอ่านและการฟังอย่างมีวิจารณญาณ รวมถึงการรู้จักพักผ่อน ผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยวิธีการที่เหมาะสมด้วยตัวเอง ในอดีตผู้คนมักให้ความสำคัญกับความสามารถทางปัญญา ชื่นชมเด็กฉลาดเรียนเก่งอยู่เสมอ แล้วมองข้ามความสวยงามของความคิดสร้างสรรค์ ทั้งๆที่ความสามารถทั้งสองทางมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย แมวส้มหวังว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะมองเห็นความสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้นกว่าเดิม และส่งเสริมให้เด็กๆ โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และร่วมกันทำให้ทุกคนบนโลกต้องอุทานว่า โอ้ my god กันนะคะ